ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ฝนตกท่านผู้ชม บรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร อีกมุมหนึ่งที่บ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืนเสียดายมื้อนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนท่านผู้ชม แยกเฉลิมเผ่า ฝนตกรถติดท่านผู้ชม อันนี้บรรยากาศตรงแยก เดี๋ยวไปเบิ่งด้าน เป็นแนวยาวเลยพี่น้อง ฝนตกรถติด ตอนนี้บ่าวโบ้ย่างนะพี่น้องย่างจะบนสกายวอล์กที่ย่างไปแยกตรงหน้าห้าง เพื่อสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานคร เสียดายพี่น้องเสียดายฝนตก <laughs> บ่าวโบ้ก็ตั้งใจมากพี่น้องหลังจากที่เลิกเวียกเลิกงานมา ฟ้าฝนบ่เป็นใจพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงค่ำคืน พี่น้องสิได้เบิ่งบ่เนาะฝนคือตกห่ำแถวประเทศนี้ จังได๋ก็แล้วแต่บ่าวโบ้ก็สิพยายามพี่น้องหาบรรยากาศยามค่ำคืนให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งข้างหน้าก่อนพี่น้องข้างหน้า รถติดยาวเลย บรรยากาศด้านหลังพี่น้องเอ้ยฝนตกรถติดยาวเลย โอ้โหพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะพี่น้องบ่าวโบ้เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง ตั้งใจว่าสิพาพี่น้องมาย่างเบิ่งแบบ แฮปปี้แฮปปี้มาเจอฝนตกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ยฝนตกรถติดยาวไปเลย หน้าห้างสยาม บ่าวโบ้ก็สิพาท่านผู้ชมย่างไปต่อเลยนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศก่อนแต่ว่าสิรอให้ฝนเซาตกซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โห
เนี่ยนะ ต้นทางที่นะที่ไม่เคยป่วยเนี่ยแหละครับที่เอา
เป็นบรรยากาศฝนตกอะพี่น้องแต่ก็ว่าน่าเชื่อว่า ไอ้ตรงสกายวอล์กเป็นเกษตรเป็นยาวมาตลอดเลยอีกมุมหนึ่งฝั่งนี้พี่น้องฝนตกคือกัน รถติดคือกัน บรรยากาศหน้าห้างผู้คนก็เร่งรีบพี่น้องฝนก็ตก แปลกใจหน้าจอพี่น้องฝนตกห่ำ ไฟคือบ่ช็อตบ่ เป็นบรรยากาศฝนกำลังตกบาโบดยางลงมาจากไอ้สกายวอล์ก ไฟฟ้า BTS สยามเนาะพี่น้องบาโบดพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่าง ตอนนี้ถือว่าฝนตกน้ำท่วมพี่น้องหน่อยนึงหรอก บรรยากาศหน้าห้างสยาม ฝนตกพี่น้องเลย บาวบัวก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องย่างไปตามถนนนี่แหละฝนตกกระซังมัน พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน ของกรุงเทพมหานคร พูน งามบ่พี่น้องเลย เสียดายแต่ว่าฝนตก มารอบก่อนขึ้นก่อนกับฝนตกมามื้อนี้กับฝนตกอีกพี่น้องเอ้ยว่าสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืน แบบสบายๆพี่น้องสวยงามสวยงามโอ้เสียดาย เบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนช่วงฝนตกเด้อพี่น้องเด้อไฟแสงสี บรรยากาศผู้คนกำลังเร่งรีบ ฝนตกค่ำพี่น้องเอ้ย ผู้สา ตั้งใจว่าสิมายังแบบม่วนๆพี่น้องชมบรรยากาศยามแลงของกรุงเทพมหานคร ฝนตกค่ำตอนนี้บาวโบอยู่หน้าห้างสยามเซ็นเตอร์ เดี๋ยวบาวโบสิย่างไปแยกมาบุญครอง ตรงนี้ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งท่านผู้ชมที่วัยรุ่นเขามานั่งกันพี่น้อง อาจจะเป็นหลบฝนหรือว่าสถานที่ที่เขามา เล่นมาเที่ยว เอาละ FC เพื่อนๆทุกท่านฝนตกกับสียางไปเลยแล้วตอนนี้ บ่ย่านฝนแล้ว เอาละเพื่อนๆทุกท่านบาโบตอนนี้สียางไปสี่แยกปทุมวันฝั่งหอศิลป์นะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศกับฝนตกพี่น้องเอ้ยบาโบกับ มาแล้วก็ต้องไปให้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยแต่แรกกับยาง ฝุ่นบรรยากาศหอศิลป์พี่น้อง ตรงนั้นบางบุญคลองท่านผู้ชมฝั่งนั้นนะ โอ้ฝนตกพี่น้องเอ้ย บนสกายบอกก็ถือว่าไฟแสงสีสะดุดตาเลยพี่น้องถึงอย่างไรบาโบก็สิขึ้นไปเบิงเอาบรรยากาศกลับไปให้ได้พี่น้องมาแล้ว เดี๋ยวบาวสิย่างขึ้นไปบงสกายวอล์ก หน้าห้างสวยงามป่ะพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่ ฝนตกแล้วก็ ตื่นตาอยู่พี่น้อง เห็นห้างเห็นตึกแล้วก็เห็นไฟแสงสี โอ้โห ไฟแสงสียามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย งามหลาย ฝั่งนี้ก็รถไฟฟ้าพี่น้องเอ้ยรถไฟฟ้า BTS ฝั่งสยาม ส่วนฝั่งนั้นสิเป็นฝั่งหอศิลป์ท่านผู้ชมสี่แยกปทุมวันตรงที่บาวโบยืนอยู่ตรงนี้ โอ้โหห้างสูงใหญ่สวยงาม บรรยากาศฝนตกเปียกง่อมเลยพี่น้องมื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกคนคือสิย่างหลายอยู่พี่น้องตื่นตาตื่นใจกว่านี้นะพี่น้องเนาะ ตรงหน้าของบาวโบที่บาวโบยืนตรงนี้เป็นหน้าห้าง มาบุญครองนะท่านผู้ชมนะ บาวโบกันแล้วมาเห็นบรรยากาศยามค่ำคืนไฟแสงสีบนตึกสูงใหญ่พี่น้องหน้าจอมอนิเตอร์ที่ตื่นหูตื่นตา งามหลายพี่น้องที่ว่ากรุงเทพนี่ที่ว่า แต่ว่ามันฝนตกบาวโบก็จักสิไปหายางหม่องเบิ่งของกินหม่องไหนพี่น้อง โอ้เสียดายไปนะเสียดายแบบ บรรยากาศฝ่าฝนมาเป็นใจมื้อนี้เขามาฝนพายุเข้าพี่น้อง พูนคนยางอยู่ฟังเนี่ย เดี๋ยวบาวโบสิย่างไปทั้งหน้าพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศอีกทีนึง รถก็ติดพี่น้อง เป็นแหล่งเศรษฐกิจใหญ่เลยพี่น้องคนก็มาช็อปมาเดินมาเที่ยวกันตรงนี้ เสียดายฝนตกพี่น้อง โอ้โหตรงนี้ เป็นตรงสี่แยกปทุมวันเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้ เดี๋ยวบ่าวโบ้สิข้ามอีกไปยากไปฟังหอศิลป์พี่น้อง บรรยากาศยามค่ำคืนก็ถือว่าสวยงามดีพี่น้องเขาเห็นเนี่ยมื้อนี้บ่าวโบ้มีความตั้งใจที่เอาภาพบรรยากาศช่วงค่ำคืนมาให้ทางผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศด้านฝั่งหน้าหอศิลป์ก่อนพี่น้องแล้วยัง ไปทางฝั่งสยาม ฝนก็ตกอยู่พี่น้องบ่ขาดสายบ่าวโบ้ก็เปียกไปแล้วเนี่ย ด้านฝั่งหอศิลป์ตรงนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิย่างไปตรงหน้าห้างใกล้ๆนะพี่น้องห้างตรงมาบุญคลอง เดี๋ยวยางมาอีกฝั่งหนึ่งก่อนพี่น้อง ฝั่งที่ตื่นหูตื่นตาฝั่งนี่ เมื่อกี้นี่ไปยางลบอยู่ดอกเห็ดอยู่พี่น้องลบฝนอยู่ดอกเห็ด อ๋อเป็นมีงานอย่างพี่น้องตรงนี้ โอ้โห สวยงามอลังการเห็นแค่ไฟแสงสีก็ คุ้มค่าแล้วพี่น้องเอ้ยกับการมากเทื่อนี้ ตรงหน้าห้างเพิ่นมีกิจกรรมอย่างเนาะเดี๋ยวยังไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้โหไอ้หูบแมวแล้วหูบอย่างเนี่ย
เฮ้ยถ้ากูลื่นอ่ะ
ว้าว เดี๋ยวสิยางลงไปเบิ่งบรรยากาศด้านล่างก่อนพี่น้องเลย โอ้โหมาเจอบรรยากาศมีงานอีกแล้วพี่น้อง
เป็นยังไงบ้าง วันนี้เต็มที่ เอามาลุกนับขึ้นเลยนะทุกคนนะเลยนะ
บ่าวโบ้กับพ่อบรรยากาศของงานนี่แหละพี่น้องมื้อนี้มีศิลปินเพิ่นมาแล้วล่ะ
ที่เลยนะ
คนก็หลายหลาย
เอามีท่าด้วยโอ้ ไหนขอดูไอ้ของลับเนี่ยเอาแต่ ถึงว่าทำไมถึงน่ารักขนาดนี้ดูดิ ดูดิ เฮ้ย
หนู
นี่เหมือนแบบว่าศิลปินระดับเอเชียเลยทีเดียวนะครับ
ใครอ่ะ ศิลปินใครอ่ะ
หลายคนที่อยากจะเห็นหน้าน้องอัพในวันนี้ หลายคนที่ตอนนี้เดินอยู่ใน
แรปเปอร์
MBK Center อาจจะบางคนอาจจะยังไม่เคยได้ฟังน้องเขาร้องเพลง วันนี้แหละฮะคุณจะได้รู้จักว่ายังไงก็สามารถติดต่อนะครับรับกระเป๋าได้ที่ด้านข้างนะครับ
บรรยากาศผู้คนเยอะแยะอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ผมน่าเบิ่งอีหยังแล้วมื้อนี้
Move to Change
โอ้บ่ไหวพี่น้องบรรยากาศหน้าห้าง
เดี๋ยวถ้าเกิดมีซิงเกิลใหม่เราจะเจอน้อง
โมเมนต์แนวของบาโบบาโบออกไปก่อนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าซิงเกิลเนี่ยแต่ละซิงเกิลอยากให้มาโปรโมทนะฮะซิงเกิลของเรามากๆเลย
มันโมเมนต์แนวของบาโบพี่น้องเป็นแนวของศิลปินนักร้องไอ้วัยรุ่นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบาโบก็ขอตัวก่อนจักแม่นผู้ใดมากมื้อนี้ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ย มาเทื่อนึงติดใจเลยบาโบก็ได้อยากมาอีกว้าว อีกมุมหนึ่งฝั่งนั้นพี่น้องเป็นฝั่งที่ ห้างสยาม
นะคะแล้วก็มีท่าเต้นที่เอามาด้วยที่สำคัญตรงนี้
ถนนพระรามที่หนึ่ง <laughs> ฝนก็ยังตกอยู่ปล่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่าวบอกก็จนเปียก เมื่อกี้ย่างไปเบิ่งนักร้องเขาเจ้า บอกมาจักเทื่อ ตื่นตาตื่นใจเลยพี่น้องบรรยากาศยามค่ำคืนแสงสี มาบอกกับสิย่างไปฟังสยาม ฟังสยามแล้วก็ฟังดอกเห็ดพี่น้องเลย <laughs> ฝนก็ตกเลยบ่ได้เบิ่งซะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศที่แบบ อยากมาตอนที่ฝนมาตกนะแต่เอามื้อนี้เอาภาพบรรยากาศตอนฝนตกให้พี่น้องเบิ่ง จะฝ่าเบื่อบาโบเด้อบาโบลงทุนพี่น้องเปียกฝนเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งพี่น้องฝั่งสยาม ดอกเห็ดก็งามงาม ฝั่งสยามพี่น้องมุ่งหน้าไปทาง ราชประสงค์ ทางนี่ นี่ถ้าฝนบ่ตกนะพี่น้องนั่งตรงนี้เนี่ยบรรยากาศสวยงามเลยนี่ ไอ้หม่องนั่งนี่พี่น้องนี่ หม่องที่เพิ่นวางไว้นี่ตรงใต้เห็ดเนี่ย ว้าว อีกฝั่งพี่น้องที่ตื่นตาตื่นใจฟังเนี่ย เอาละท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวโบ้ก็เปียกฝนแล้วพี่น้องสิกลับแล้วเพราะว่าบรรยากาศคือสิบ่เป็นใจแหละฝนฟ้า บ่าวโบ้ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายๆแล้วพี่น้องบ่าวโบ้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะท่านใดที่มักคลิปของบ่าวโบ้ที่เฮ็ดงานในเมืองไทยมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าท่านใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจสิ่งที่สำคัญคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวลาวมื้อนี้บ่าวโบ้สิพาลาท่านผู้ชมโดยบรรยากาศหน้าห้างสยามดิสคัฟเวอรี่ ไปก่อนนะพี่น้องเนาะพ้อกับบ่าวโบ้ในคลิปต่อไปสบายดีพี่น้องสวัสดีครับ